สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีเอาลูกปืนตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้นี่นี่ลูกปืนนี้ ที่หลายๆคนอบอกว่ามันออกยาก ไม่รู้จะออกยังไง เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการออกนะครับ อันดับแรกเลยต้องมีอันนี้ครับผม ค้อน ไขควง คอ คอที่ไม่ใช้แล้วครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ เอ่อเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า แล้วก็ล้อ ล้ออย่าลืมล้อนะครับ ล้อ ล้อ ลูกปืนต้องออก แล้วคราวนี้ วิธีการเอาออกเนี่ย เราก็ต้องใช้ อ่า สกุไล สกุไลเนี้ย เอาเป็นของมอไซค์นะครับ เป็นของมอไซค์ แล้วก็มันจะเป็นหัวสองหัว มีหัวแฉก แล้วก็หัวนี้ หัวแบน เราจะใช้หัวแบนนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราต้องตอก แล้วก็ทิ้งเลย ลูกปืนเนี่ย ผมจะใช้อันนี้ ใช้สกุไล เสร็จแล้ว ผมก็เอาสอดครับ สอดอย่างนี้ สอดไปเลย สอด สอด สอดเข้าไปอย่างนี้นะ ฮะ สอดเข้าไป มันจะมีตัวสไปเซอร์ข้างใน ไอตัว อ่า อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับ ข้างในตรงกลาง แล้วก็เอาสกรูไลงัด ให้มันดันลูกปืนอย่างนี้ พอใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปในล้อนี่นะ นะ อ่า เดี๋ยวให้ดูข้างใน มันก็จะเจอตรงนี้ นี่ขอบ เจอที่ขอบคือตรงนี้ อ่า ตัวล่างนี่จะเป็นตรงนี้ เราก็ใช้ค้อน นี่ นี่ ตีเข้าไป อืม ตีครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมันจะค่อยๆออกครับ มันจะยากหน่อย แต่ แต่ต้องให้เจอขอบนี้นะ อ่า ตีเข้าไป คือ เนี่ย เห็นไหมว่ามันจะเริ่มออกแล้ว อ่า มันจะเริ่มออก ออกมาบ้างแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เราจะตี จะลองตีแบบหนักๆเลย ตีแบบเข้าไป ตีอีกทีครับ อ่า เนี่ยออกแล้ว อ่า โอเคครับผม ตอนนี้ลูกปืนก็ได้ออกมาแล้ว นี่คือลูกปืนที่เราตีเมื่อกี้นี้ มันก็ไม่ยากครับ สำหรับคนที่แบบอยากเอาลูกปืนออกเอง เรา อันนี้เราเหมือนกับเราไม่มีเครื่อง ไม่มี ไม่ ไม่ได้ซื้อเครื่อง เราก็เลยต้อง อ่า ใช้สกุไล แล้วก็ตอกออก ก็มีแค่นี้ครับ วิธีการเอาลูกปืนออกจากล้อ มันจะไม่เหมือนสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดมันจะเป็นยางนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า อลูมิเนียม ซึ่งมันจะออกยากหน่อย อย่างขอบ อย่างอะไรพวกนี้ครับ มันจะออกยากหน่อย เราต้องค่อยๆตีมัน ตีมันออก เนี่ยครับ ตี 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 เอามันออกให้ได้ ครับ จบการรีวิวแค่นี้ครับผม